นานๆจะมาออกกล้องเพิ่งอาบน้ำเนาะ
อืม
สระผมโอ้ย
หิวข้าว
หิวข้าวไม่รอเลยผมยังไม่ได้เป่าไม่ได้ทำอะไร
ไม่เป็นไร
เงืดหลาย นาตาลีกินอะไรคะนาตาลีขอมาค่ะ
แม่เป้ง
แม่เป้ง
ลาบไก่
ลาบไก่
กุ้งเชียง
อันนี้ของแม่เป็นอะไร
ลืมชื่อนะ
ก้อยก้อยขม ปอบ
อะไรอันนี้แหละสลับซาลาเปา
อันนี้นะซาลาเปาซื้อมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องป้องไปผู้ใดกดหนากดมาเต็มเลยจ้าหิวข้าวปะจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อมื้อนี้นาตาลี นางเต็มใจมาทักทายนะคะก็นางจะกินแม่เป้ง โอ้ยอยากกินพี่น้อง มา
ใหญ่มากเนาะ
อืม อืมอืม ผักมีอะไรบ้างลูก
อืม ก็เผ็ด ใช่เหรอ
ไม่แม่ไปไหน
เราบอกอะไรมินทับ
เห็น
ราดิส
สตอ ให้นาตาลีก่อน
ขอบคุณค่ะ
มี แรดิสสีแดงอุ่นสีม่วง
เผ็ดไหม
กินอันนี้ดู
น้องก็
กินดูแล้วบอก อืม
อืมหวาน
อืม อันนี้เป็นสตอเดี๋ยวให้พ่อลูกเขาแกะเอง ผักมีแรดิสสีม่วงกับสีแดง อ่ะอันนี้ให้พ่อ
อืม
แล้วก็มี ถั่วนะคะมันไม่มีที่นั่ง ยอดกระเฉดนะตะลิ
เผ็ดนี่
ยอดกระถินจ้ะ กินกระลาบ นะคะยอดกระถิน มีใบผักแพรว มีโหระพานะที่เรียกเอาไหมคะกินกระลาบอร่อยเอาไปไว้ทางนู้นก็ได้ลูก
ตังก็เชิญ
มีหอมแดงนะที่ชอบมากนะคะมาทานด้วยกันสวัสดีค่ะ หกพัน กว่าขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสาวออดดี้หน้ามนคนกาฬสินธุ์สวัสดีทั้งทุ่งนาทองเด้อแม่ค้าแม่ขายทั้งหลาย
แม่เป็น
สู้ๆแม่เป้งว่าสั่นซื้อแม่เป้งมาจากกาฬสินธุ์ก้อยตับจากก้อยตับผสมเนื้อนิดนึง อืม
พ่อกินด้วยไหม
ไม่
กินได้ไหม
เนาะ
อืม
กินได้อยู่
น่าต้องตามพ่อไม่มีที่นั่ง
อ๋อ
เอาว่านาตาลี
อืม
อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยมาก
อืมอืม
พ่อก็ไปหาพ่อนิดหนึ่ง ไม่ใช่เอากล้อง
บัวมากินรส ทำไมเหนียว ครับดิ ซาลาเปา
โอ้ยบูโน่ชิมไหมคะก้อย
ชอบ
โอ้บูโน่ชิมไหมก้อย
บัว
โอ้ยแม่เวียงป้าเวียง
ป้าเวียงเหรอ
ป้าเวียงเดี๋ยวพ่อกันเด้อก้อยขมก้อยตับ อืม
อืม อืมอันนี้อะไรนะตาลี
อืม
มาดูสิ
Matcha von Nixe.
หืม
Matcha.
แล้วก็
อืมอืม
อะไร
Nee, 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 nee.
ไปครับ
สวัสดียัง
โอ้
เฮ้ย ว้าวอะไรอ่ะ ขอดูหน่อย
Ramune.
ไม่ต้องต่ออีฮีฮอ
ไม่ไม่ให้ดู
Ramune.
เป็นน้ำดื่มจากที่ไหนล่ะญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะจะหมื่นแล้วขอบคุณมากสงสัยนาตาลีมาโอ้โหพี่ป้านะอาคิดถึงนาตาลี
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
อืมคิดถึงนาตาลีนะเนี่ยดูออกรู้เลยดูดูออก
อืม อืมลูก
อืม
ลูกฝรั่งกินแม่แป้งอร่อยไหม
อืม
หืม
นาตาลีชอบไม่เป็นกันละ
อืม นาตาลีกินยังไง ฮะ
สกูป
สกู๊ป
สกูป
คุย
เกาเยอะ
อืมพอแล้ว
แม่แป้ง นึกไหล อืม นาตาลีอันนี้อาหารที่นาตาลีชอบที่สุดไหม
ๆอืม
ไม่ใช่อะไรอะอาหารไทย
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำอืม
เห็นไหมแม่ ทำยังไงตั้งใจ
พี่ติ๋วอยู่นี่แล้วจ้า
เดี๋ยวแม่ได้ยินไหม
อะไรลูกพูดเลย
ได้ยินไหม ลูกชอบกินเมี่ยงคำ
อื
อาส้ม
ม
อือหือ
แต่พรุ่งนี้นาตาลีจะทำอะไรให้แม่กิน
ฮะ
นาตาลีจะทำกับข้าวให้แม่กินพรุ่งนี้เราคอยดูว่า
มันยังเลย
พรุ่งนี้เหรอนาตาลีไม่อยู่พรุ่งนี้
เป็นอะไรอืม เอาเตี๋ย
อือหือ
เออ
โอเค
นี่เราไปหาผู้ใหญ่
รู้เปล่า
มี festival ญี่ปุ่น
ที่ไหน
อ๋อนี่
ในเมืองเหรอ
อืมพ่อไปด้วย
อืม อยากไปดูเกอิชา
อืม
เออ นาตาลีบอกสิใครทำลาบไก่เป็น
มีคนสวัสดีนาตาลีเต็มเลย
พ่อกับแม่
ไม่เขา
Nor Norazizan
ไม่ใช่ เขาพูดภาษาไทย
how are you?
เขาบอกว่าสวัสดีนาตาลีนะคะ
สวัสดีค่ะ
We eat um,
หนูไม่ต้องสวัสดีก็ได้
a chicken salad and a beef salad, raw beef.
อยากอยาก
I don't eat it.
นาตาลีกินดูไหม ไม่กินเผ็ด มันเผ็ด
ก็ชงกินแล้ว
แต่เป็นเนื้อเนื้อส้มนะ
เนื้อดิบเนาะ เนื้อดิบ
Ja, er hat das schon besser.
เนาะ
อันนี้มันเผ็ด นาตาลีชอบกินส้มวัว
Jane, no sound on your Facebook? Are you sure?
มีเสียงไหมคะ
You're you're the first one who says that.
เอาไปทำไมเยอะๆ
Ja, vielleicht. Mm.
เสียงโอเคไหมคะ ภาพโอเคไหมคะ
Ja,
เผ็ด
มันดี Natalie, you beautiful a lot.
Thank you.
อันตับ ตับอ่อน
อืมอร่อย
อืม
มันเข้าแล้ว
ฮะเดี๋ยวไม่เอาให้ ข้าวหมด เอาอยู่ไหม
อืมมีแล้ว
โอเค อือหือเผ็ดก้อยตับ กับตับหัวอ่อนกับเนื้อค่ะสมกันจ้ะอืมกินไหม
อืมฟังก่อน
สีม่วงอืมกรอบมาก
อร่อย
อืมกรอบมาก ขอบคุณค่ะ
Ist das nicht Kohlensäure?
อือหือ
No.
ตับ พี่จะพาไปกินตับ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 
Somebody asked if your wife talk English.
A little bit.
Hmm? I speak English a little bit, yes.
Hello, how are you? I'm fine, thank you. I love you จุ๊บจุ๊บใช่ไหมลูก
จุ๊บๆไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
จุ๊บจุ๊บเป็นภาษา
อืม
เอาลูกอ่ะ
แม่ไม่เอาอ่ะ
อืมสักตัว
กินสตอแล้วอร่อย
อืม
กินสตอแล้วเหม็นดี กินหอยแรงดี
Natalie, you're so beautiful.
Thank you.
ขอบคุณค่ะโอ้สิบสองพันขอบคุณค่ะเพราะนาตาลีคนเดียว นาตาลีนานๆจะโผล่มาที
นาตาลีอร่อยไหมซาลาเปา
Probier.
มันอร่อยไหม
Mhm.
ใครทำ
ไม่รู้ ซื้อมา
อืมอืมไปเนาะ
Mhm.
เอาปะนาตาลีชอบกิน
ไม่เป้ง
หอมแดง หอมแดงนาตาลีไปเจ้าอ่ะพี่
Boah.
นาตาลีจะคุยอะไร
หิว นาตาลีหิว
นาตาลี นาตาลีคุยไม่ได้มันหิวเนาะ
เป็นไรฮะนาตาลีไม่ชอบพูดไปค่ายมันลูก
อืม
Mhm.
คุยกับเพื่อนได้เนาะ
Mhm.
กับเพื่อนเนาะ
อืม
ตอนตูเป็นหนุ่มอ่ะตูชอบคุยกับพ่อกับแม่ไหม
อืม
จริงเหรอ
อืม
คุยเรื่องอะไร
เรื่องเบิด
เรื่องเมดเรื่องผู้หญิงคุยไหม
ไม่มีถ้ามีก็คุยได้
พ่อบอกอะไรตอนเป็นหนุ่มขอบคุณค่ะ
อืม Hi Sri, how are you?
ขอบคุณค่ะ คุณนงคาน
Hi Donna, Donna Rohrbach.
ป้าเตียงขอบคุณค่ะ
Thank you very much. Mabuhay everyone, everyone.
นาตาชามาอาทิตย์หน้า
อืม
เอาอีกไหมลูก
มีใครถามว่าเป็น insect อะไร
แม่เป้ง
Yep, insect อะไร
เออเป็นอะไรนะ
ก็ไม่รู้อ่ะภาษาอังกฤษแม่เป้งเนาะ
แม่แป้งเป็นใครรู้ชื่อภาษาอังกฤษแม่ แป้ง
We we don't exactly know what insects are in there.
We just ask. It's um
อืม ant ant ant
Ants.
อืม
no, it's not ants.
it's ant
Ant เป็นมดแดง
ก็เป็นมด
เป็นมดเหรอ
อือหือ
There's some ants.
อืม some kind of ants but with
Wings.
wings.
อืมพี่กิต
สวัสดีค่ะ
น้องกิต
<laughs> Du bist so lustig, Mama.
เอา
Vielleicht kann sie vor lachen.
ภาษาลาวมีด้วย
อืมสบายดีทั้ง
เมียบ่เห็นบ่
เป็นแต่แซ่บแซ่บแซ่บก้อยขม
อืม
เมียตายข้าวมื้อนี้แลนหาซื้อของพี่น้อง
Yes, it's a flying ant. I also think so.
Mom, ah, Mama Ant.
อือหือเนาะลูกแอน
แม่มดแดงมันไม่มี
คนเขียน
Flügel.
ลูกไม่มี เป็นแม่
อืมอืม
โอ้ย มีหลายคนที่เขียนมาสักแม่
Queen. Queen ของมดแดง
ควีนเหรอ
ไม่รู้
อย่าโอ้ยอย่าเล่นกิน
จริงๆ จริงๆต้องใส่จานให้เห็น
<gasps> ไม่เข้า
อย่างนี้ We eat it like this.
อันนี้จะได้เห็น
อืม
แม่เป้ง
อืม
โคนิกแอนด์โอ้บแมน
I I said it.
เออไม่พูดหรอกไม่พูดหรอกบูโน่อืมอืมอืม
König เป็นภาษาเยอรมัน King เป็นภาษาอังกฤษ
อ่ะอ่ะ king king and
โอ้ย Bom dia, Sueli.
king and
It's also not the king, it's the mama.
queen of the house
Mm.
อ๋ออะไร
She's the queen.
สบายดีจ้าหมี
Natalie is the princess of the house.
No, thank you.
No?
No.
อันนี้กินแล้วแข็งแรง
Marina, wieso verstehst du uns denn nicht?
ทำไม
Hm? Sie spricht kein Thai.
อืม
Thank you, Shane. No, no, non habla portugués, no.
ตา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 ไทย
And somebody said, you cannot eat like this in the States. We are sure you have many, uh, huge Thai community. The U S A is the country with the most Thai people out of Thailand, outside of Thailand. Danke. Mhm.
ขอบคุณค่ะลูกสาวสวยผัดเผ็ดหมูป่า